เสร็จแล้วนะคะสำหรับผลงานดีไซน์ของอาจารย์ไซในวันนี้นะคะ ปรับลุคให้จากผมดำเปลี่ยนให้ดูเป็นมีมิติให้ดูเป็นมี lowlight นะคะ แล้วด้านในอาจารย์ไซก็จะทำเป็น inner สีแดงนะคะ สลับหว่างไปด้วยสีม่วงนะคะทำให้สีนี้ใครที่ทำแล้วให้ทำให้หน้าดูสว่างสดใสนะคะ เป็นไงคะผลงานวันนี้ชอบไหมคะอาจารย์ไซออกแบบให้
สวย สวยมาก
เลิศมันเปลี่ยนลุคไปเลยเนาะฉ่ำนภาพรนะคะเลิศ